โดยส่วนตัวผมเปิดร้านตัดผมด้วยนะครับตอนแรกก็คือไม่มีความมั่นใจเลยเพราะ ตัวช่างเองยังไม่มีผมนะครับผมแต่หลังจากนั้นได้ฉีดไปประมาณสัก 2-3 เดือนเริ่มเห็นผลครับผมคนทักทุกคนเลยครับทุกคนเลย สวัสดีครับผมชื่อแซมนะครับผมอายุ 28 ปีเป็นเซียนพระด้วยนะครับแล้วก็เปิดร้านตัดผมอาชีพส่วนตัวนะครับก่อนรักษาเนี่ยพี่มันเป็นลักษณะผมร่วงจากที่เคยหนาน่าจะเป็นด้วยกรรมพันธุ์หรือว่าสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนะครับร่วงค่อนข้างบางจนหมด หัวครับผมเลยนั่นนะครับตัดสินใจมาปรึกษาที่ฮอล่า แรกเริ่มเลยก็คือจะมาปลูกผมครับ แต่ว่าหมอแนะนำเป็นตัว PRP ก็เลยตัดสินใจลองทำดูนะครับผม แรกๆเดือนแรกนี่ก็คือยังไม่เห็นผลเป็นคอร์ส3 เดือนครับไม่เห็นผลตอนเดือนที่2ผมเริ่มกลับมาแข็งแรงเริ่มหนาขึ้นครับผมครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็คิดว่าไม่รู้มันจะได้ผลไหมแต่เราก็ต้องลองดูนะครับผมครั้งแรกผมมาโดยการแปะยาชาโดยการฉีดนะครับ ครั้งที่2จะเป็นประคบเย็นเพราะว่าเนื่องด้วยผมเวลาไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับผมประคบเย็นก็ไม่เจ็บ เลยครับ พอทนได้นิดๆหน่อยๆครับผม ใช่ครับแตกต่างกันเห็นผลชัดเลยครับโดยส่วนตัวผมเปิดร้านตัดผมด้วยนะครับตอนแรกก็คือไม่มีความมั่นใจเลยเพราะ ตัวช่างเองยังไม่มีผมนะครับผมแต่หลังจากนั้นได้ฉีดไปประมาณสัก 2-3 เดือนเริ่มเห็นผลครับผมคนทักทุกคนเลยครับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนที่บ้านหรือเป็นแฟนก็ทักกันครับผมมั่นใจมากขึ้นเยอะเยอะมากๆเลยครับหมอให้คำแนะนำดีครับแกจะบอกเชิงไม่ได้เชิงหลักการทั้งหมดนะครับผมก็คือเหมือนคุยแบบง่ายๆนะครับจากคนที่จะมาปลูกผมกลายเป็นได้ฉีด PRP แทนนะครับผมเพราะรากผมเรายังมี สำหรับคนที่อยากได้ความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมจากคนที่ไม่มีผมหรือมีปัญหาผมบางผมร่วงนะครับลองมาดูนะครับเพราะว่าเหมือนของผมเนี่ยก็คือมันเห็นผล ประมาณ 90% คือเห็นผลนะครับแต่ก็แล้วแต่คนด้วยนะแต่ยังไงก็ลองมาปรึกษาหมอดูครับปรึกษาฟรีอยู่แล้วหมอใจดีครับผม